วันที่เริ่มเลยค่ะเหลืออีกสองงานนะคะก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม
พวกเราณตรงนี้ นี่ก็คือความสุข นะใช่ไหมผมไม่ มาพบกับพวกเราอย่างนี้ก็พอเพียงบางครั้งเข้าไปอยู่ในที่ระโหฐานก็พอเพียงพอเพียงในที่ฐาน ไม่เคยถูกตัง
มีเสียงนะเนี่ย ได้ยังไงเดี๋ยวเขาโทรตาม
ถ้าเราจะ ถ้าเราจะทำขายทำของกัน แอบถามเขาว่าอันนี้ถุงเท่าไหร่ยี่สิบบาทกี่ขีดเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวไปธุระก่อนแล้วจะเมาเลยอย่าไป ถ้าเจอผมจะมาให้ดูครับ
แล้วก็เดินกลับมาอีกทีก็พี่จะไปโดนเหรอ ทำให้เหนียว ให้เหนียวให้เนื้อปลาประสานกับพวกอ่าเหมือนหมูที่เราใส่พวกนี้ครับ แล้วก็
กำ
ห่อ
อันนั้นกำไม่แบละ
อันนี้ครับประมาณนี้ครับแล้วเราก็ต้องมาชั่งเทสเห็นไหมครับ
ต้องเอาทางนี้แล้วดันไปทางโน้นมันจะได้มีพื้นที่
อ่าเนี่ยครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอกอีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีการห่อ อ่าถุงที่ไอ้นี่แล้วมาทางนี้ก็ได้ครับ
เอาทางนี้ครับถุงผม
ข้าวราดแกง ผมเห็นมันเอาแกงราดข้าวเออ วันหลังมึงสั่งนะกูจะเอาข้าวราดแกงมาอีก น้ำบอกชักหงุดหงิดแล้วเห็นจะโมโหแล้ว
ที่สำคัญต้นน้อยเนี่ย ไม่ทันได้มา แล้วใครมา ไม่ได้มา ทำแกง
นะสลัดค่อยๆนอนถ้าสลัดแรงผมชักผ้า
เห็นว่าตกตกกันเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพราะว่าบางทีอาสาสมัครเขาก็จะขอขนไปนะคะ หรือว่าล่าสุดเนี่ยนะคะก็จะมีทางเอ่อสภาเกษตรนะคะรู้จักไหมเอ่ยสมาชิกสภาเกษตรเขาจะมีประจำอยู่ทุกทุกอำเภอใช่ไหมคะเขาก็ขอไปรวมทั้งพื้นที่ของอำเภอกบินทร์บุรีด้วย
ว่าแปลงนี้ด่างเล็กน้อย เจ็ดจุดห้า นะคะไม่เป็นกรดเป็นด่างนิดหน่อย
เจ็ดห้านะ
ไม่เป็นไรก็ถือว่า
เจ็ด จดนะจดนะ
ปกติปกติถ้าหกนี่คือเป็นกรดใช่ไหมคะ พอแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อันนี้ก็คือเป็นด่างนะคะ แต่ถ้าถ้าค่ามันอยู่ที่กลาง เจ็ด เจ็ดจุดห้า หรือ หก หกจุดห้า นี้แสดงว่ามีค่ากลาง แสดงว่าดินก็คือโอเคอยู่นะคะ พื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วให้ใช้หลอดนะคะ ขนาด สาม ซีซี
สามสี่ตรงไหน
อ่าหลอดนี้หยดน้ำยา
อันนี้ไม่ใช่สามสี่
เอ็นหนึ่ง นะคะ ปริมาณเท่าไหร่ เออ สาม มิลลิลิตร ก็คือเต็มหลอดเลย
เต็มหลอด เอาเดี๋ยวจับปวดนะ เดี๋ยวจะลุกไม่ได้
นี่ก็เวลาที่เราไม่ต้องโคมันเพราะว่าถ้าเราไม่เปิดคนมันจะเป็นแก๊สไงคะมันเกิดการมันจะเป็นแก๊สเราต้องเปิดให้แก๊สมันระเหยออกบ้าง
ห้าเนี่ยห้าห้าห้านี่เก่งมากเลย
ไอ้ที่มองไอ้ที่มองเนี่ยไอ้ที่มองเนี่ยหาคนแข็งแรงไว้นะเนี่ย เออพูดไปหยิบไป ไอ้ไอ้ที่มองเนี่ยหันซ้ายหันขวาหาแข็งแรงหาแข็งแรง มันไม่ไป
แกนดินแบบนี้เราเอา
ได้ไหมมันไม่ดีเท่า
แต่ฮอร์โมนมันเนี่ยอย่าให้มันเกินสามใบ มันจะได้ดี ใบใบมัน
ไก่ ไก่ไม่มีเหรอจ๊ะ
น้องคะพี่อยากจะรู้จริงเชียวเธอมาคนเดียวใช่ไหมล่ะตรงนั้นยังว่างอยากยืนข้างๆต้องทำยังไงดีนะมองตาแวบเดียวก็สุดจะเสียวไม่อยากเลี้ยวไปมองใครใจมันพานก็วนก็ว นี่รู้ไหมคะแค่เพียงสบตาแล้วเธอมองมาใจฉันก็หวั่นไหวเดินตกหลุมรักเธอจนขาแพลงหมดแรงจนเดินไม่ไหวเธอฮอตจริงๆแค่อยู่นิ่งๆหุ่นเธอปิ๊งอย่างกับนางสาวไทยเป็นไอติมฉันคงละลาย
แน่ใจหรือเปล่าพูดมาแน่ใจหรือเปล่า แน่ใจหรือเปล่าพูดมาแน่ใจหรือเปล่า แน่จริงหรือเปล่าพูดมาแน่จริงหรือเปล่า แน่จริงหรือเปล่าฉันไม่ใช่คนเบา
โอ้แม่คนตางอนลีลาของหล่อนช่างเหลือร้ายยามเธอโยกย้ายสายเอวทำให้ผู้ชายหัวใจละลายบอกเลยเป็นคนธรรมะร่างกายอย่าปะทะอดใจไม่ไหวฮอร์โมนมันพรุงปรี๊ดอยากจะเช็ดเข้าไปใกล้ๆนั่นแน่นั่นแน่นั่นไหมที่รักอย่ามัวชักช้ารีบเดินเข้ามาหาพี่ไวๆหน้า
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าแต่ละบ้าน ปลูก ของไม่เหมือนกัน
มาหน้าท้องนี่แค่ยินมองยังน้ำลายไหลเปรียบเธอดังข้าวไข่เจียวรับรองจะเคี้ยวไม่แบ่งใคร
เพราะ
แน่ใจหรือเปล่าพูดมาแน่ใจหรือเปล่า แน่ใจหรือเปล่าพูดมาแน่ใจหรือเปล่า แน่จริงหรือเปล่าพูดมาแน่จริงหรือเปล่า แน่จริงหรือเปล่าฉันไม่ใช่คนเบา
บางพื้นที่ ยังอยู่ได้ไหมคะค่ะ ค่ะ อ่า
เกษตรพ่อเพียงกสิเตยก่อนเกษตรพ่อเพียงให้ฟังจักหน่อย ปลูกผักสวนครัวเถิดนาปลูกผักสวนครัวเถิดนาติดต่อเลี้ยงปลาไว้เป็นอาหารกว้างยาวลึกพอประมาณกว้างยาวลึกพอประมาณหากเราต้องการอาหารเอานี่ก็แซ่บกินเลี้ยงปลาไว้กิน บ่อกว้างสองเมตรพอดีบ่อกว้างสองเมตรพอดีความยาวได้สี่เมตรพอประมาณความลึกหากเราต้องการความลึกหากเราต้องการเมตรประมาณจะเอาครึ่งก็ต้องคำนึงเลี้ยงปลาสบาย เลี้ยงสามร้อยตัวยังไหว เลี้ยงสามร้อยตัวยังไหวปลานิลปลาในและปลาตะเพียนเลี้ยงอยู่สักสองสามเดือนเลี้ยงอยู่สักสองสามเดือนมีปลาตะเพียนปลาดีเต็มบ่อสบายแล้วเนาะบ่อปลาเรามี ผักบุ้งแหละเป็นพืชอาหารผักบุ้งแหละเป็นพืชอาหารที่ปลาต้องการปลูกลงในหนองผักบุ้งนั้นขอรับรองผักบุ้งนั้นขอรับรองเลี้ยงปลาในหนองไม่ต้องเลี้ยงสบายเหลือเกินบ้านเรา ขอบฟ้าเราบ่ปลาเฮานั่นขอบฟ้าเราบ่ปลาเฮานั่นปลูกแก้วสำคัญแนวกินแนวอยู่ผักอีตูหัวละผ้าพริกน้อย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 เอาไว้ละแม่นใส่แกงขิงข่ากระเทียมพริกไทยขิงข่ากระเทียมพริกไทยตะไคร้หัวหอมและผักกระถินข้างรั้วปลูกผักตำลึงข้างรั้วปลูกผักตำลึงเอาไว้ต้มกินถั่วพูผักใส่มะละกอต้นใหญ่ๆลูก ลูกยาวปลูกถั่วปักสั้นปากยาวปลูกถั่วปักสั้นปากยาวถั่วเหลืองถั่วขาวมะกอกมะขามคะน้าผักกาดงามคะน้าผักกาดงามเพราะเราปลูกตามสวนครัวในบ่อปลูกให้พอพอสุขอกสุขใจ น้ำในหัวผักเฮานั้นน้ำในหัวผักเฮานั้นบ่ได้ทุกวันตักเอาในบ่อในน้ำมีปลาเฮาบ่ต้องงอต้องงอไว้ต้องงอต้องงอไปขอสื่อผู้อื่นเขาอดออมเอาเงินทองหายากอดออมเอาเงินทองหายากต้องทนลำบากเพื่อปากเพื่อท้องรับรองได้เหมือนบ่จนแท้นาแท้นานวลนวลนา นานวลนวลนาขยันทำมาหากินเด้อให้จำไว้
อ๋อ การทำอาหารเราก็เอาไปต่อยอดในการทำน้ำพริกขาย แล้วการที่เราตอนต้นไม้เราก็เอาไปขายต่อ ต่อยอดในการขายและการและเราลดการผลิต ต้นทุนการผลิตในการที่เราปลูกพืช แล้วเราก็ทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้ได้ ทำปุ๋ยน้ำ ทำยาฆ่าแมลงในการต่อยอดที่เราจะไปขายด้วยแล้วเราไปใช้ในครอบครัวเราด้วยค่ะ
เมื่อผมเจอคุณ I feel like sinning มองดูผมสิ It has me dreaming, making my plan, and now I'm scheming. This is how I'm feeling, baby, baby girl. I wanna take you to my home and change your world. If you just let me know how you really feel, this boy's gonna show you the real deal.